สบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดียินดีตอนขับเข้าสู่ช่องไลฟ์สไตล์วิทยุนนท์ซักเนาะอยู่กับข่าวพระเจ้าเสินเกาเคยเนาะก่อนอื่นกระทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุดคนเนาะว่าจะเป็นคนลาวคนไทยหรือว่าทุกคนเลยเนาะที่เข้ามาเปิดคลิปนี้ทั่วทุกมุมโลกเนาะมือนี้เนาะเขาก็รู้สึกตื่นเต้นพิเศษเลยกับมาถ่ายอยู่นอกสถานที่เนาะแล้วก็มีแขกขับเซิร์เนาะงามๆเนาะกทุกคนคือสีคุณหน้าคุณตาเนาะเนาะอ่ะ อ่ายินดีตอนทับอไอ้โมวยเข่าสู่ส,อส่องลายสไตล์เนาะสบายดีไอ้โมวยสบายดีสบายดียเออสบายดีสบายสบายดีพรมเพี่นโญวัชรภูสุขคน <No. S 2> เาานาะเข่าพระจ้าเองเองนาะมาในเหตุคลิปมาเป็นเวลาโดนหน้าประมาณสองเดือนสามเดือนแนล้วเนาะหนักั้งแต่เลิกอ่านว่าเฮียนเซ็เงตื่นเต้นปะตื่นเต้นเออเซอร์ไอด์เซอร์ไอดเนาะไปโมวยกะเป็น หลุดเอื้อยเนาะที่เฮียนหมอคือการทุกคนก็คือสีเห็นหน้าเห็นตาในการได้ออกคลิปของขาพระเจ้าสองสามคลิปก่อนเนาะอ่าร้ายนุ่มๆเนาะที่เห็นอ่าคอยเคาะเอิ้อนสามวยเนาะสามมวยอ่าเคาะเอื้อนสามวยเนาะโอเคจะสองสามจะข้อสอมวยสาวลาวเนาะอ่านุ่มๆเนาะอาจจะได้ไปติดตามส่วนหนึ่งแล้วเนาะสองมวยสาวลาวเนาะเดี๋ยวสิถามเอื้อนมวยเจาะลึกถึงประเด็นในการเฮียนหมอในเรื่องอนาคตและไรเกี่ยวกับประเทศไทยมวยหู้หลายวันไดนเนาะ เป็นทาสิทธามแล้วไปมวยหลังจากที่ออกคลิปกับนอกอะนะมีคนติดตามหลายบ่มีหนุ่มๆมาแบบเขามาติดตามจะหลายบ่ก็จิุันนี้เนาะหลังจากที่ออกคลิปน้ำนิกแหละกะคลิปของลิงสาวล่ามันมีคนติดตามอยู่หาหลอ12ตอนอื่นเอกต้องเขอาใจนี้ก่อขาใจว่าสุขสุโคที่แบบมาติดตามนะถ้าเราสิซ่องก็ดีใจแล้วแต่ว่ามันสิดีแห้งถามว่าขอพันเนาะถามว่าไรถามว่าเขาไม่ได้ด่าอ่าเนาะกะ กระปากพี่ๆเนาะที่เขามาติดตามคลิปนี้กับไปติดตามมวยสาวลาวให้ถึงพันเนาะเป็นเหตุเกี่ยวกับบล็อกไลฟ์สไตล์มันบ่เผืนอเกิดเหตุไปเที่ยวไปหันไปนี่เนาะเหตุไปเบิร์ตเมื่อเล่าเนี่ยอาจจะไปถ่ายอยู่ลาวเนาะทุกคนครับมาเขาติดตามได้ถ่ายอยู่สวนถ่ายอยู่สวนเนาะโอเคบันนี่เนาะสุดท้ามไป็มวยตอนนี้กะเป็นสถานการณ์โควิดเนาะกะปีนี้กับหลังจากจบนี่นะตอนนี้กับปีสุดท้ายแล้วเนาะจบแล้ว จบแล้วแล้วกากจบนี่เอ้ย,มวยอ,ม,วยมวยอ่ะมวยซะมวยม่วยมีมีแพนที่จะแนวใดกับอนาคตโอ,อ้หรับแพนเนี่ยอนาคตนเมนหลังจากโควิดมาแล้วน,าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ,ะแต่ว่าก่อนโควิดเมนขอบขวดเจ้าเด็ว่างแพนหายว่าอยากให้พปเรียนต่อ,อมาสเตอร์เรียร์ไรต์ยู่แบบอยู่ประเทศออสเตรเลียว้าว อันนี้แม่นแบบว่าแพนเป็นแพทของพอที่บอกว่าบอกอว่าท้าจบแล้วจะส่งไปหันหนาแต่ว่าพ่อมาสุภาในการโควิดแล้วนะจะบดไปกับล่าวมะจะกลับลารอยเตกับล่าเลยสมมติว่ากลับล้าเนี่นะเจ้ามีแพนนที่จะเข้าไปสมัครเวียดอยู่คงหมอแขวงหรือแนวใดหรือว่า เอาตรงๆเลยไอรู้คอนเฟิร์มได้เฮียบอกน้นจะอยากโดยส่วนตัวเนาะปัจจุบันยังบ่ยพันอยากเฮ็ดเบี่ยอยาอยากยื้อซื้อไปก่อนฮะอยากพักผ่อนก่อนอยากพักผ่อนก่อนเน้นเพราะว่าเฮาเขียนมาหลายปีเลน่ะเมื่อยอันบ่เมื่อยอยากใส่เวลาอ่านหนังสือไปก่อนอยากจะเขียนนก่ออ่าคนว้าก่อนอ่่าาคนนวแมๆสั้นกระไปต่อ เฮียนฝึกก่อนเพื่อเพื่อสถานการณ์โควิดมันลดลงเลยไปต่อต่างประเทศมันวะน่าจะน่าจะประมาณน่านนะแต่ว่ากับว่าท่านหูนะแต่ในใจกับยักษ์ไปประเทศไทยเนาะก็เดิไปได้มันวะเนาะการเฮียนหมอทุกคนก็คือชื่อหูเลยเนาะแบบยากหลายเนาะนักหลายเพราะว่าเพื่อสิผ่านมา6ปีนี่กับโบ๊ะแมทเรื่องง่ายเนาะกับลบลูกค้าเนาะกันเนาะลูกค้า แต่ว่าถัดจบไปทามีเวียกดีเนาะมีแบบเงินเดือนสูงๆมนกับิีดีกับเจ้ากับข่อยเนาะคือเขาเฮียนจังซสินะอ่าสมุดมีแพนไปบอกว่าสมุดว่าเขาได้ไปเห็นเวียกอยู่หงหมอใด้องหมอหนึ่งในในประเทศลาาเนาะคาดว่างว่าเออเฮานี่ระดับเฮานี่ต้องได้เงินเดือนท่าใดคาดไว้คาดไว้แบบว่าสูงสุดนะะต้องได้เท่าใดจึงจะพอกลุ่มอยู่กลุ่มกินสําหรับเขาเจ้าข่อยที่เยนจบกหมอไปวางอยู่บ่ มันต้องลายมันจะกรูมันบอกมันเอาเหี้ยนอยู่นีแหละขาของสีนี่เนาะเมนขาคลองสีมันกัเนาะเมื่อกันลามันกัยิงแบบพลาดลายจากล่างกำหนดจากล่างคันได้เนาะสิบล้านเอาสิบล้านเธอว่าโอเคไหมแต่ว่าแต่ว่าชิได้ยอมบอกสิบล้านประเด็นหนึ่งเนาะอันละอนประเด็นหนึ่งท้าแบบว่าท้าเขาหาเอง แบบหาเพิ่มหาคลิินกบ่หรือวาแมนยูเฮือนเขาเองก็นะจะได้เห่นนะแบบไปคลินิกเนาะแต่ถ้าเขาไปเหตุเบี้ยเนาะยูนองค์องค์กรได้องค์กรหนึ่งเป็นไปบ่ได้เป็นบอที่เขาจะได้ซีบละนะคือแบบเขาเป็นพนักงานของรัฐอียงประมาณนี้เนาะเขาจบมาใหม่เนาะเขากับโบมีซีดแบบเลด้าทากอนเป็นบ่สมีประสบการณ์แน่าะกัญญาอีกเนาะแต่ว่าพยายิปถีเนาะเขากับเธอว่าเฮียนมาตัวนี้กับ ใส่เวลาหกเจ็ดปีเนาะเผื่อเผื่อสซีผ่านผ่าอุปสรรคนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดได้หมดดีใจเนาะเออดีใจดีใจดีใจก็หาสองคนถ้าว่าเป็นไปได้เนาะได้ครับไปประกาศในเดียร์ถัดๆไปเนาะถ้าถ้าถ้าว่ามันเป็นจริงอะนะกสิพวกเฮากสิเจอกันเนาะถ่ายวีล็อกเนาะเออถ้าจะไปถ่ายน้องกันาะเถ่ายน้องกันโอเคโอเคเนาะเฮามาเบ้าทุกคนก็เจอกันนะเพราะว่า ส่วนหลายนะคนติดตามเขาก็จะเป็น FC ทางเมืองไทยเป็นพี่พี่อายอาเอื่อยลุงลุงป้าป้านะที่เขามาติดตามเพื่อกระจายู่ว่าคุณล่าให้เนี่ยนะคู่จักเกี่ยวกับประเทศไรประเทศไทยประเทศไรประเทศไทยไรบันไดไม่ใช่คือหมอหนุ่ยเนาะหรือว่าเขาเอียนว่าพรีด็อกเตอร์หเอพรีด็อกเตอร์ใกล้ใกล้สิเขาเป็นหมอแล้วใกล้สิเขาเป็นหมอแล้วแล้วสิถามว่าแล้วคู่เกี่ยวกับเมืองไทยไรปันไดอันทับอิทเนาะเขาจะถาม อ่าเกี่ยวกับสถานที่ก่อนเนาะสถานที่โอ้โหเกี่ยวกับสถานที่แดนเนี่ยในเมืองไทยหูหูลายหูจักเกาะร้านทานโทรทัศน์จ้าวที่ทนเคยไปอะไรก็หูจักภูเก็ตไทยแลนด์เนาะแบบนี้นะของเที่ยวต่างจังหวัลายมันบอตะล่ามาไปว้าวหูจักภัยดะภัยตะลาแบบไปใหม่วะให้กับไปายภัยทิศอ่ะ แล้วผ <jut> ู้จ้าแพทิเซียบอ่เป็นภูเก็ตหันเป็นบ้านเกิดของแพทิเซียแพทิเซียนี่คือดาราบอดารานักแสดงจ้ามันนี้เป็นแฟนกับไฮโซไม่ฮุมัดเนอะฮ้มัดเป็นหน้องของสามีลูกโซมโอ้นะฮูตะบานเนาะเบ๊มมีสถานที่ได้อีกฮูจ้าอีกอย่างปะแท็กไกลๆด้วยแท็กไกลๆไกลๆได้ๆไกลเมืองลาวฮูจักพารตเต้ เคยไปสัมผัสลระจ้าสวยมากพาแต้เนาะพาแต้มเมนยูอุบลไหเอ่อพระเอิญอุบลก็ได้อยู่อยู่อำเภอคงเจียมเมนยูอไก่ไก่อีกับบานเกิดอืมจะประซักเนาะเมนเคยไปไปเป็นประจำแต่ยังหน่อยไปดูไม่ดีนะแล้วก็เคยเห็นติ๊กคันเดียติ๊กซิโรมนสมบทติ๊กซิโรบ่แม่ติ๊กหัวของพิชซีสตาร์ไลท์อย่าดี บิ๊กเฮ็ดรายการทองเทียนด้ก็ไปออกรยกายการยุหันยุพาเตะบ่สุดยอดจะาผู้จักดาราหลายเนาะโอ้คอยผู้จักเบิลยนะ <c oughs> ผู้จักบุ้กคนเลยนอกจากสถานที่นั้นมีบ่ได้มีจังหวัดได้อีกที่จะูได้ยินสื่อแบบผู้จักเป็นแบบเป็นสื่อนนะ่ะจังหวัดน่านอ่าน่นาน <c oughs> ขอนแกนเนาะคูณวะคอนแกนอ่าอุดรอุดรอุบลเนาะอุดรอุบลมุกดาหารเนาะมุกดาหารโอุตรดิตถ์เนาะโอ้โหเนาะนครพนมอืมแต่ก็ไปมาแต่ว่านครพนมไปมาแล้วจะไปอะไรวะไปแล้วไปทุกปีไปไหว้พระธาตุเนาะไปไหว้พระธาตุเพราะว่าครอบครัวจะนับถือพระธาตุแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์นะเขาเป็นศาสนาพุทธเนาะกับไปคล้ายๆคือกันเราไปณีอยู่หฮนเนาะคล้ายๆพิกันอืมเนาะถือว่าหูหลายสมควรเนาะกับไปมาหลายสมควรวันนี้เขา เข้าไปนี right, ่นะสมมติจะไปในเจ้าคือปบบภาษาลาวภาษาไทยทุกคนก็หูว่ามันคล้ายขึ้นกันอยู่แล้วเนาะมันอาจจะมีบางคำบางคำเขาอาจจะหูเนาะคือส่วนตัวคนล่าวนี่ยอาจจะฟังภาษาไทยหู้เรื่องเกือบ99-9%ซแมนบอแมนฮูฮูเขาใจทุกอย่างแต่เขียนบ่ได้กับเ่าบอคอยจะคลองนสมมติจะไปแบบไทยคือแบบสิ่เนาจะไปเถี่ยวนครพนมแบบสิไปเถี่ยวจาผาแต้งันบ่ ภาแต้ษาแต้มเนี่ยเออจ้าไปสื่อสารใน,นไหนคุย<อ>ว่าภาษาลาเพราะว่าในเมื่อก่อนคือว่าภาษาไทยบ่เป็นค่อยพูดแบแอบส่องว่าภาษาไทยตอนส่วงออกคลิปบางอันนี้เด้กคื<อ>ได้ส่องแบบว่าไอ้เนี่ยก่อวิถีชีวิตของคนเวียดนามเด้กส่องวย่สาส่องวย่าส่องว่าได้เลยนขึ้นในหน,น้า,จาเจ้าให้นะสองมมาสลาเข้าไปติดตามไปเลย ส่วนอั่นเละแเอบเบาภาษาไทยแล้วซู้กว่าเบาเป็นนิดนึงเนาะมันคล่องขึ้นเลยวะมันแคล้วขึ้นพระเจ้าแต่วมันไข่กรุงมกร์ะนะเคยเคยไปเบากับพระอาจารย์เด้พระอาจารย์ที่เคยออกคลิปน้ำกันอยู่ในสองวันสลาวกับนี่ผ้าอาจารย์คนคนคนเมียแต่พูดภาษาไทยได้แล้วเล่าม้นเบาภาษาไทยั้นคล่อง เรคอยเราคอยฟังเราเบาเราคอยเข้าใจแต่ว่าคอยเบาคื่นบ่ได้เห็นนะคอยตอบแล้วเป็นภาษาเบีมัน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 ลิ้นมันพันเนาะอีกอย่างเขาจะสับสนในเรื่องภาษาเพราะว่าเขามาอยู่เวียดนามแต่แต่เป็นภาษาไทยอยู่สินะผัดครูบ้านเป็นคนไทยผัดเออครูบาเป็นคนเวียดนามผัดเบาภาษาไทยแบบเขาเลยงงเขาเลยสลับซับซ้อนกับภาษาระหว่างเวียดนามไทยลาวปนมาพี่ขลังเล่ามากเลยเนาะโอ้โอ้เธอว่าลูกหู้จักรยานนะจ๊ะเนาะ วันนี้ท่ามาว่าเกี่ยวกับเรื่องอาหารไใ้มวยคือแบบเจ้าไปเที่ยวแล้วจังหวัดเนีเจ้าได้ไปชิมอาหารแบบแบบมียังแน่แหละและสิ่งที่เจ้าอยากกินสมุนไพรไทยเนี่ยเจ้าคิดถึงแบบอีกอย่างที่เจ้าอยากกินแต่แต่อยากลองสมตามของไทยเห็นนะตามบางพงตามบางพงของไทยค่ะมันสีดสาดจัดก็ของลาวได้มีใส่มะเขือนะแต่ว่าเอออันนี้มันอยู่สําหรับอยู่อุบลแต่ว่าบางหูบาอยู่กรุงธยาเป็นแนวใดเห็นไหมคะว่ายามาเนี่ไปกรุงเทีมันหวานมันเหรหรือว่าอะไรมันแบบว่ามัน มันเทพธนาเทพได้ใจเออเปรี้ยวเปรี้ยวกับเปรี้ยวอยู่แต่ว่ามันรสชาตมันต่างเจจัดเนาะจเจจัดมีอยังอีกถาถาถาขาดบังอยากกินแบบอยากกินบอเออสมมติว่าไปเที่ยวเลยมัติว่ามีไอ่ไอ้มาตอนถาวเดี๋ยวป้าไปหันไปนี่โอ้ยน้องงัวจะกินอีกอย่างไหมสิหมูกระทะของไทยหมูกระทะแซ่บเนียนคือแซ่บบอแซ่บหมูกระทะกับชิ้นจุกชิ้นดาอันตัวเมีนชินดาเถอะเด้อเออมันแซ่บมันมีหลายบริการหลายอาหารก็หลายเฮาอีกนะโอ้แซ่บ บุฟเฟต์ตัวอสินดาหอเคยไปกินอันนั้นเคยไปกินซาบูซาบูอยู่ไทยกระเซ็บเนาะแซ็บกว่าอยู่เวียดนามอาหารมันหลายเองเนาะอาหารอยู่ไทยโอ้อาหารอยู่ไทยหลายไหนหลายหลายร้ายยางแดีวกันนี่แต่แบบว่าแนวเขามากเป็นยังไอยู่นี่เด้ออยู่นี่อาหารมันให้เลือกหน่อยเนาะมันมีเมนูคือกันเนเนาะเมนูโบราณเป็นซาต้าห้าบ่ได้เคยกินเออห้าบ่เคยกินแจะแบบต่ว่าเขาไปถ่ายแล้วเขาเสียเนาะมันคือกันเนาะคือกันและราคามันกับบุฟเฟต์แนะแหมบุฟเฟ่ต์อยู่นี่กะ มันจะชั่วโมงอะมันจะเห็ดอาหารอาหารไทยเนาะแต่มันก็บอกว่าบุฟเฟต์ไทยเวลาเราไปกินเลยมันมันกับมันต่างเนาะรสชาติมันต่างกับพวกคือเมนูอะไกันเขาเขียนเสือๆว่ามันเป็นบุฟเฟต์ของไทยแต่ว่าการแบบแบบมันอาหารมันต่างเมนคือคืออาหารอาหารแบงก์คอลอยู่นี่เด้กเนาะเขาไปกินมากกว่าแตกต่างมันแตกต่างจากของไทยหนอเขาเอ้ยไปเวดนามคือเขาใส่เสือว่าของไทยเสืออาจจะมีความเป็นไทยหน่อยนิดหนึ่งอาหารนิดหนึ่งโอ้เชื่อว่า แบบเราสมุดว่าเขาไปเนาะอะสมุดมีโอกาสเขาไปเที่ยวน้ำกันนนะบัดสีพาไปกินอาหารเนาะแต่ว่าไปกินอาหารทะเลหมักยูวอาหารทะเลคือไปตอนนั้นไปกินอาหารแบบพวกกุ้งพวกอย่างตัวใหญ่ๆนะกระปู๋นะแหม่แม่ไปผ่านไปพี่พี่สาวพี่สาวคนไทยทยแม่พี่สาวพี่ชายแบบแม่แล้วก็เอื้อยอ้ายเป็นมาหับตอนนั้นไปเที่ยวแซ่บ ไม่ได้เอาไปนะสม,มุทรเอาไปโซลิงซาราไปเลยเนาะโอเค <laughs> อเคนาะบันน,นี้ทำลักจากที่ทำว่าเกี่ยวกับอาหารเราสถานทีก่ก็มีไรบอรนเนาะที่อยานะกไปเนาะกรุงเทพนี่ยังไม่ได้ไปมันบอโบยังไม่ได้ไปโอ้กรุงเทพนี่เป็นเมืองแบบคือแบบคือกแบบัอบ,บเบียงจันอะไรนะเนาะเป็นเมืองหลวงแต่ว่ามันจะแตกต่างเนือจากว่ากรุงเทพมันใหญ่มันจะเลินอเ,เออมันจะเลอะบันนี้สมุทรวาไอ้มวยสมุทรวาเจ้าบ่ได้ไปออสเตรเลียเนาะอ๋อสมุทรสมุทรจะเสร็บ่ได้ไปออสเตรเลียแล้ว เจ้าคู้ร้ายบอกเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยอยู่ในประเทศไทยที่แบบเกี่ยวกับการแพทย์ก็หฮูยูนะฮูข่าวเนาะแต่ว่าเพราะว่าพ่อเคยไปฝึกโอโรมอลิชัยไ,ได้แล้วพ่อเนี่ยนําว่านานาจะไปเขียนยู่มหาวิทยาลัยแบบมหาวิทยาลัยคอนแกนดือบอกับเป็นแบบมหาวิทยาลัยไกลๆมีก็ได้นะเพราะว,ว,ว่าุบเป็อนอุบลมหาวิทยาลัยคอนแกนแบบ พอพอพอเจ้าอ่ะไป,ไปฟื้นอกพรมอยู่จังหวัดใดได้จังหวัดได้จังหวัดทีเหยี่ยมโคราไปทุกปีเลย every year แบบเขาเปลี่ยนเปลี่ยนแต่ละจังหวัดไปเลยเห็นไหมเน้นเราเราเนี่ยเป็นเราเราเราเป็นหมอเกี่ยวกับอย่างเราไปฝึกอบรมเกี่ยวกับเนี่ยเป็นเอ่ออันนี้เป็นแบบว่าเนาะสิบอกตามความจริงก็งเป็นหัวหน้าของการสถาหา์นะสถา,านาศึกเน้นเลบนัน บริเฮดเดียบอยู่ห้องมอสนะเฮดเดียบอยู่ของก้านยู่แผนะซ่าบันซ่าเออแล้วบบนี้เข้าก็ต้องไปแบบแดีว่าวันหนึ่งไปฝึกอบรมแบบเรียนค้บหูออีนังแล้วก็ทำควอมูอจักอีนังเกี่ยวกับหมอโบผนาบาลโบผญะอีนั่งอ่าความทันสมัยหลายคืนเั่นจะไปเอาแบบนั้นและแล้วคือสนอหน้าบาราซึ่งมันเข้าบริได้ไปบริได้ไปต่างประเทศซะถ่ายแบบไปเรียนอยู่ไทยเนาะยไม่จะไปใช่ไหมคุณต๋ โอ้สิได้ชินเสียเจ้าบอกอุตส่าห์บอกเอาไปยังอัดอัดตอบอัดตอคาดอม่ได้กระซิได้เริ่มใหม่เลยมั้ยเอาไปยังไปยังโอเคต่อมันยังมีไม้นองอยู่นี่แล้วเล่าก็บอกว่าถามว่าเออเพราะว่าข่อยหันด้วยส่วนตัวข่อยน่องเรียนข่อยอยากไปเหยียนอยู่ไทยข่อยมากได้ประเทศไทยนะเพราะว่าข่อยเข้าใจภาษาดีเลียข่อยกับมากวัฒนธรรมของไทยเพราะมันคือลาวข่อยก็อยากข่อยอยากได้แฟนที่คนไทยเนี่ยว้ เยได้อย่างไปเฮียนยูไทยแล้ววันนี้พออ่อเคยว่าพาไปเทียนยูไทยฮ่ะอยากให้ไปเทียนอยู่มหาวิเทยยลัยคอนแกนพอมันบยย่ไกลมันบ่กจากบา้านเฮาคดีเลยยูกรุงเทพมันก็นจเจริญแห่เงนะก็เป็อยากให้ไปดอกแบบมองมันจเจริญายานะไป่ซ้ำแบบว่พาพอเฮาไปเอาแบบไปเทียนเอาใบป,ปรดินญาเอาความหูแบบอัพเกรดเฮาซีซีอนะนี้แล้ว <หา S 1> เฮ<อ>าเทียนยู่ไท้ก็ได้อเขาหมายคือพ่อคืออยากให้ไปแบบ ให้มันใกล้กับครอบครัวเวลาไปมามันสะดวกแล้วก็อีกอย่างกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่แบบกระทือว่าดังกระทือว่าแบบแมนถือว่าดังในประเทศไทยเนาะก็คือติดท็อปใเปรเทศไทยกัเฮาสามารถเอานำเอาความหูตัวนั้นเนาะมาเพิ่มเกรดให้เฮาให้โปรไฟล์เฮามันดีขึ้นและอีกอย่างก็คือระบบการศึกษาการแพทย์ของไทยมันก็มันก็มันก็มาตรฐานมาตรฐานก่อน แล้วเทาสิอยู่คอนแก่นไม่ก็สิงห์ไงงะมันง่ายกว่าเทาอยู่กรุงเทพมันบ่อเทา่ยวในอห์นะภาษาภาษาอีสานภาษาอีสานเกี่ยวกับเราไปขอด้ายเที่ยวแหละเดี๋ยวเดคอยเองขอโบมักอยู่ในเมืองใหญ่อีเดียวนะคนมักอยู่เมืองแบบกลางๆเรี่ยวเห็นอยู่เลยกลางๆเปรี้แบบเป็นสีนาโบมักเมืองใหญ่คือไซร์ก์ไซโ์กนะสีมันเนาะง่ายร้ายกับยู่ใหญ่ขนาดมันก็มีไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนแต่ต่างกันเนาะบางคนก็มักอยู่แบบเมืองที่เจริญเมืองใหญ่ๆบางคนก็อาจจะอยู่แบบซิวๆปานกลางแบบมีธรรมชาติแบบสีเนาะ เมืองใหญ่ๆให้ไปดินได้นะอยากยูเลยแล้วอยากอยู่นะอ่าแบบมักเที่ยวมักลินอ่บางทีมัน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 แออัดมันอึดอัดเนาะมันแบบมันอึดอัดเขาอยากเห็นธรรมชาติแบบอยากยูแบบมองที่มันแบบว่ายิงเมืองใหญ่มันยิงแบบการแข่งขันร้ายการกดดันร้ายเนาะแบบบูมาคณะเขาอยู่นี่มาหาหกปีข้างมื่อเลยกับการกดดันที่ว่ากดดันร้ายหรือเปล่กดแล้วเนาะเมื่อเขาเซ็งเมื่อนั้นจนปวดหัก จข็งซ้ำได้แข็งจนสิเป็นบาบข่งแข็งได้บอกบาบฐานมีการเซ็งเกิดตาตายเพศเซ็งเลือดในสมองแข็งบนนั้นจะได้ยังไงพระมือล่ะไปไปเซ็งอ่ะนะแบบปวดหักแบบเจ็บหัวจนดมยาสิเลยมวยแบบโคตรดันแหงกดดันแบบสุดๆเลยการกินบอดากินบอดาเลอรจานอันเน่ยวะ กินข้าวบ่อ,อ,บอไรเลยน,นะเพราะแบบน้อกห้อกับยาห้องโบโจ้พ่ะนะเพราะมันดูดีแต่โดนแหกมั้นนีแม่ยอยู่โดนล,ลเะเ้ากับยานไปบนเบสุยางพนะอีหยาหมันก็นยากเนาะเพราะว่า,าสุดท้ายแล้วเ้าก็ต้องแบบเห็นุน,นี้มเต็มที่ที่สุดพระวรรณาเขาสิได้หับไปประกาศเนาะกับพรวนาณ้าบริษัทขัได้หับกระสีถ่ายคลิปกับมวยเองเนาะมืองานถ่าไปประกาศกระสีถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะกะบอยากไปคนแก่สำหรับนอกนี่ยนอกอยากไปอัน คันบอคอนแก่นกับเชียงใหม่คันบอเชียงใหม่กับกรุงเทพอ่าอยู่เชียงใหม่ก็ได้เชียงใหม่คนมากเห่งเลยแบบอากาศมันดีอะนะอากาศมันดีธรรมชาติเลยคือแบบสามมหาวิทยาลัยคือเชียงใหม่ขอนแก่นอ่าจุฬาลงกรณ์แล้วก็มหิดลก็คือมหาวิทยาลัยที่แบบท็อปนั่นแหละแล้วก็มีอุบลเนี่ยก็โอเคกับมีนักศึกษาลาวคนลาวไปฝึกไปเรียนหรือไปไปต่อเคลื่อนมาสมบททางหลาย สำหรับร้ายมหาวิทยาลัยเลยนี่ยคนอยู่แข่งจะประชากไปอุบวได้เลยแมนแบบเพิ่นก็ให้โอกาสให้นักศึกษาไปต่อนะไปเฮียนเหมือนกบบนันแบบพยาบาลบอยอย่างประมาณนี้เนาะส่วน์ร้ายส่วร์รัดชัวน์ร้ายจะยากเนาะที่จะเข้ามหาลัยเลยแต่ปีหนึ่งห้าปีหกนะสำหรับคนต่างประเทศนะเนาะส่วร์รัดก็มีแต่ไปต่อโทเนาะไปต่อไทยไปต่อโทร้ายแต่ว่าแบบไปเฮียนปริญญาตรียังค่นน้อยเนาะแม่มูไข่อยก็ไปเฮียนได้อยู่ยูจุรากรุงเทพวว้าเฮียนแต่ว่าบริเียนแพทย์เฮียนขนาดยังเียน คณะสถาปัตย์โอ้สถาปัตย์อันเกี่ยวกับการดีไซน์ออกแบบดีไซน์นั่นนี่คณะเห็ุเพื่อนเหตุงานนี่กันบ้างจบแล้ววะจบแล้วจ้าเห็นเรื่องอ่ะการ์ดแบบว่ากาลังทรงบดเงี้ยจบคณะบ่าธรรมะคณะโอ้ปีสุดท้ายปีสุดท้ายอือคือสิเก่งเนาะคือสิแบบโอ้โห เฮียนเป็นภาษาอังกฤษเหรหรือว่าเฮียนเป็นภาษาอังกฤษว่าแต่ก่อนนั่งเคยไปเฮียนอยู่ยังเกาะสิงคโปร์มาแล้วนะแล้วแบนี้ก็เลยแบบว่าไเฮียนแป๊บเดียวนะแล้วกันได้หย่ายมาอยุ่เม่อเฮ็ยนภาษาหย่านเออสุดยอดเนาะอยากไปวันจุฬาอยาเลยเนาะเขาว่าหย่านดาราลายเลย่จุฬาพเไทยหูกับดาราเป็นเป็นติ่งเนาะเป็นแฟนดาาไทยอยู่แล้วเนาะเป็นแฟน มากแค่งดาราไทยเพราะว่าเป็นยังเข้าจริงหมักดาราไทยหลายเพราะว่าเข้าเบิ่งโทรทัศน์มาตั้งแต่สมัยหน่อยเนาะเขาตะูุจักมันวะมันวะดาราไทยนอกจากดาราไทยเนี่ยมีดารายังจะหมักเกาหลีคอยคอยเด่นอยู่คอยมากอันนั้นลุกคันดีลุกลุกอ่าเป็นยังก่อเป็นดาราดาารไทยวะเป็นนักแสดงนังเป็นพระเอกนังนายค้าอย่ามาอ่อย โอ้โบแม่ลิงบ่แม่ลิงแซววะลิงแซวโบ่แม่ลิงชาวเล่าแซ่ววะคุณนะวะข่อยมักลุกมาตะดนนะได้ข่อยมักแต่เป๊ะข่าวแสดงนังกับปันปันคุณกัคนมักลุกคณะลุกเป็นลุกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันเนาะแต่ว่ามาทำานียบไทยติ่งแห้งแล้วจ้ะรู้จักรู้จักดาราไร้เนาะรู้จักเกี่ยวกับไทยไร้เนาะจ้าเนาะไร้ไร้รถท้ามือรถด้วยสปอร์ตเบนเดอร์ลาพระเจ้าพระเจ้าคนพ่อแม่ยถูกล้านกัน ภาษาด้วยสัภาษาด้วยภาษาด้วยภาษาไทยเออชัวร่าลองลองจีบผู้บ่าวไทยให้ฟังเลยเดี๋ยวเป็นภาษาไทยจีบยังไงอ่ะชัวร่ก็มีแต่ผู้บ่าวมาจีบเนาะบอกคอยจีบผู้ชายบอเป็นเนาะอก็มีแต่หนุ่มหนุามาหาใช่ไหมกัมมิชัวร่ก็มีแต่หนุ่มหนุามาหาเขามาหากับบอหับนะแปลว่าคอยแปลว่าถ้าคนภาสิมากเนาะแบบว่าคอยคอยสิไปเองบอกคอยจิแน่เพี้ยนเนาะมันซื้อฮุซเก็ตเองค่ะนะมันมันเบาเบา เขาเอิดเงี้ยก็เบากันแล้วมันสิเก๊ดเหมือนกันอ๋อเฟิร์สเคยนะเฟิร์สอินอยังไหมอินแฟชั่นแบบแมนแมนมาซื้อของเองหรอกแบบมันสิปิ้งกันเองอืมท่านปิ้งแล้วสิเปิดใจว่าเนาะเบาแล้วถามแบบว่านี่ไซสเก๊ดบอกเก๊ดอะไอีกเรื่องหนึ่งอ๋ออ่ะข้อหมายก็คืออะไรเนี่ยครับคือแบบส่วนแรกเขาเขามาจีบหรือว่าส่วนแรกกับผู้บ่าวมาจีบผู้บริจามาจีบผู้บ่าวก่อนอ่ะสมมติว่าหนุ่มไทยเขาอยากเขามาจีบเจ้าพ่อสินะสมมติว่าเจ้า อยากได้แฟนเป็นคนไทยสมมติสมมติทำมาจีบเจ้านี่เจ้าเจ้าจะเลือกบอหรือว่าหรือว่าแล้วแต่ว่าเออเขาเขาเขาแซดกันหรือว่าเขาบอกกันอะไรมันเข้าใจกันแล้วจาเออผู้นั้นเดือดแบบได้เดือแบบแบบสมมติว่าเลือกแบบตาบอสีผิวอสความสูงบอสคอยบอบุรีห่างกายคนเออแบบว่าเบาเลือกสีผิวหนาตาหรือว่าฐานะยังคะนะแบบว่าคอยจะเบิ่งวิธีแบบว่าเวลาเบากันแล้วมันเก็ดหรือบอ แบบปลายสไตล์แบบเข้ากันเออนิสัยความคิดนะมันเข้ากันแบบที่ว่าโอเคหน้าตาแบบได้ก็ได้โอแท้แท้ชัวชัวแล้วก็เรียกว่าคนที่หน้าตาจ้ะทุกคนเนาะหนุ่มๆไพ่ก็ได้นะที่เขามาเบิกเนาะเพื่อว่าได้มาคนที่น้าตาหมอหมวยเนาะหมอหมวยสามารถจีบได้เนาะเขาโมจีบก็เขาไปหยอดเพื่อนใน่ซ่องเพื่อนก็ได้เนาะซิว่า สบายได้สองเอาละนอตไลฟ์สไตล์นะเพื่อนก็จะพยายามพยอยคลิปตอนนี้500้อยสับสก์ายอะไรเนาะพยายไม่ได้1,000งพันสับสก์คิดว่าออกคลิปนี้จะได้พันสับสก์ายเข้ามาสับสก์ายนะจ๊ะเข้ามาสับสก์ายเรื่อยๆเดี๋ยวจะดูเหตุคลิปค่ะบไปสับสก์ายกับเหตุปะค่ะน่าเหตุไปก็ยิคนเบิ่งมันมากแม่แหม่เนาะมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราพัฒนาเหตุคลิปล้ขึ้นมีกำลังใจล้ขึ้นเนาะเพราะว่ากับ กันยอดพี่ๆอายอาเอื้อยที่เขาม,มาเบิ่งกันเนาะการเห็นเฮามีกำลังใจหลายขึ้นในการอัดคลิปเนาะโอเคสุดท้ายเอ้ยมวยสุดท้ายเนี่ยอยากบอกยังอยากฝากยังให้กับพี่ๆอายอาเอื้อยหรือว่าทุกคนที่เขาม,มาเบิ่งคลิปก่อนอื่นโมดอยากจะขอขอบใจอพอมีทีน้องที่มาจากประเทศไทยโนเป็นส่วนร้ายเหนะ็นไหมเลยก็มาจากประเทศลาวที่ว่าเขามาติดตาม,มแต่ว่าส่วนร้ายได้หาลอยปลายเห็น ต้านที่สังเกตเบิรงแม่นคนไทยเกือบเบิร์เลยแดดว้าวก็มีอยูแต่ในกิตุศาเนี่ยเขาฝ่ายว่าฝักตัวเองกับในป่านตัวเองนิดนึงแต่สุราและเบินคนไทยอยากจะขอขอบใจที่แบบว่าสนับสนุนการันหน้าและเฮดในเฮาโน้มี่กำลังใจเฮดคลิปของแม่นะเพราะว่าถามว่าพวกพี่น้องบอกเขาว่าเบิรงบอกเขาว่าคอมเมนต์เขาจะโบแบบมันมีกาลังใจหลายมันมีอินสปตาแกรนในการเหตุนะ อยากจะขอขอบใจล่ะก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนนอนในสวงโควิดนี่ให้ปลอดภัยกันเนนมือสปูสุขคตมีส,นะสุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพเนอะล้วก็จเจริญเจริญผู้ใดที่บ่มีเบียก์เฮนงานท่างก็ขอให้ได้เบียก์เฮนงานท่างสาห<ด>ลัง<ะ>จากโควิดแล้วก็ขอกันนะคะาจ <laughs> กโควิดจบเนาะมันก็นคือสิจบแล้วเพราะว่าาหลยๆประเทศก็ผลิตวัคซีนตอนนี้เนาะเอ่อได้วัคซีนดีดีไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์เนาะซีโนฟาร์มโมเดิลอีกอย่างต่างเนาะก็ มันก็ถ้าว่าทุกคนได้ฉีดวัคซีนไปมันก็จะไปมาหาสู่กันสะดวกสบายหลายขึ้นก็หว่างว่าทุกคนที่เขาเ้ามาดงคลิปนี้เนาะกูได้ที่ันี่นกด subscribe เนาะก็ไปกด subscribe ได้เนาะว่าจะเป็นส่งไลฟ์สไตล์เนาะกดเลยแล้วก็ส่งมวยสาวลาวนะครับไปกดเลยเดี๋ยวสิเขียนสื่อหรือปักลิง์อยู่ใต้คลิปให้ก็ได้เนาะสิ <Okay. S 1> ปักหมดให้เลย <Okay. S 1> เพื่อจะคอนเนคกันง่ายเนาะ <Okay. S 1> <laughs> <laughs> โอเคเนาะอ่า ขอบใจหลายโมหิที่มาออกรายการในวันนี้นะขอบใจหลายล้วก็ขอบคุณทุกคนใเข่ามาเบิงโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอาจจะมีเซีนมวมสาลาเรามาอีกเนาะอาจจะไปกินอาหารหรือไปอยังเนาะโอเคเนาะสบายดีสวัสดีครับสบายดี